เนื้อหาดังต่อไปนี้เป็นเนื้อหาจริงจากผู้ฝัน ขออนุญาตเจ้าของความฝันทุกท่านทางเราขอเป็นสะพานบุญในการบอกเล่าเรื่องราว โปรดใช้วิจารณญาณในการฟังและตัดสินใจ สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วย สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้มีแนวทางหวยฝันมาเล่าให้ฟังอีกแล้วนะคะ ถ้าฟังฝันแล้วทุกคนอ่านไม่ทันทำการสต็อปก่อนนะคะ หรือทำการขยายหน้าจอ ชอบฝันไหนก็แคปฝันนั้นเก็บไว้อ่านนะคะ เริ่มจากฝันแรกผู้หญิงฝันวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก ฝันว่าแม่ที่เสียพาไปบ้านต่างจังหวัดไปเจอหมอกที่เย็นมากอากาศสดชื่นแล้วไปเจอบัตรประชาชนตัวเองพังค่ะ บัตรประชาชนของเขานะเลขท้าย สี่ห้าแปด ของแม่ก็เลขท้ายเดียวกันนะของแม่ สี่สี่ห้าแปด ต่อมาผู้หญิงฝันวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก ฝันว่าช้างเข้าบ้านแล้วเอางวงช้างฟาดพ่อ บ้านเลขที่นะคะ สามสองหนึ่ง ต่อมาผู้ชายฝันวันที่ ยี่สิบหก ฝันว่าซื้อลอตเตอรี่เลข สี่ศูนย์ ในฝันมีคนมาขายให้อีกหลายใบ ต่อมาผู้หญิงฝันวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก ฝันว่าแฟนขับรถถอยหลังลงน้ำ รถหงายท้องจมน้ำ แต่มีผู้ชายมาช่วยดึงรถขึ้นมาบนบก แต่รถกับตัวเราเนี่ยไม่เปียกน้ำเลย ในฝันไม่รู้ว่าแฟนเนี่ยหายไปไหน เราจะกลับบ้านแต่เราขับรถไม่เป็น ผู้ชายคนที่ช่วยเราเขาบอกก็ขับกลับไปเองสิ เราก็เลยไปนั่งตรงคนขับจับพวงมาลัยเข้าเกียร์ รถวิ่งเองเฉยเลย ความจริงคือขับรถไม่เป็น ทะเบียนรถ สองทพุเท่าวอแหวน แปดหกสี่ศูนย์ ฝันต่อมาแม่ แม่ฝันวันพระว่ามอเตอร์ไซค์ของแม่เนี่ยหายหายังไงก็หาไม่เจอ ทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์แม่นะคะ สามหนึ่งหนึ่ง ต่อมาผู้หญิงฝันวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก ฝันว่ามีชายหญิงคู่หนึ่งเอาดอกไม้ของสวยงามมาให้ตกแต่งภายในบ้าน เขาบอกว่าสวยมากเหมือนอยู่ในสวรรค์นะคะ บ้านเลขที่ สองหนึ่งสี่ ฝันต่อมาผู้หญิงฝันวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก ฝันว่าที่ขามีแผลมีหนองออกมาเยอะมาก คนฝันอายุ สามสิบห้า ปี ฝันต่อมาผู้ชายฝันวันเสาร์ที่หกฝันเช้ามืดว่าเด็กผู้ชายมาบอกเลขสามหก ต่อมาผู้หญิงฝันเขาฝันสองวันซ้อนนะคะฝันวันที่ยี่สิบห้ากับวันที่ยี่สิบหก ก็คือวัน วันอาทิตย์ เอ่อวันเสาร์ กับวันพระ ฝันเห็นศพ ผู้หญิงต่างชาติลอยน้ำมาส่งกลิ่นเหม็นน้ำหนองไหลเต็มเลย เขาบอกเขาว่าเข้าไปจับศพ ทั้งสองศพเลยน้ำเหลืองน้ำหนองนะเต็มมือ คนฝันอายุสามสิบเก้านะคะ ที่เอามาเล่าเพราะว่า มีคนฝันแบบนี้งวดที่แล้วแล้วมีก็มีคนเข้าไปคอมเมนต์ถามว่าซื้อลอตเตอรี่เลขอะไร แล้วเขาเอาลอตเตอรี่มาให้ดูงวดที่แล้วอ่ะ ห้าเจ็ดสี่คู่ที่ปังเห็นนะแล้วคนเนี้ยเขาฝันแล้วมีคนก็เข้าไปถามว่างวดนี้ เอ่อได้ลอตเตอรี่เลขอะไร เขาก็บอกว่าห้าสองสี่กับสามแปดหนึ่งเผื่อว่าใครชอบนะคะเพราะว่าถ้าฝันว่าจับ จับน้ำเหลืองน้ำหนองส่วนมากจะออก ฝันต่อมาผู้หญิงฝันวันเสาร์ที่ยี่สิบหก ฝันเห็นรูปหล่อ พ่อหลวงบนฝาบ้านมองไปตรงมุมห้องเล็กๆเห็นเลขห้าเก้า ต่อมาผู้ชายฝันวันเสาร์ที่ยี่สิบหก ฝันว่าอยู่ๆเครื่องรถยนต์เนี่ยก็เร่งขึ้นเองแรงมากจนหม้อน้ำเนี่ยแตกแล้วจู่ๆรถก็วิ่งเองวิ่งไปชนแผงตามตลาดนัดแผงลอตเตอรี่เต็มไปหมดเลยหน้ารถพังยับทะเบียนเจ็ดห้าสองแปด ต่อมาผู้หญิงฝันวันเสาร์ที่ยี่สิบหกฝันว่ารถหายทะเบียนรถเก้าหนึ่งห้าสาม ต่อมา คุณแม่ฝันว่าคุณพ่อที่เสียแล้วมาทุบบ้าน มาทุบพื้นบ้านให้แล้วก็ทำให้ใหม่ บ้านเลขที่หนึ่งห้าสามทับสี่ ต่อมาผู้หญิงฝันวันเสาร์ที่ยี่สิบหกฝันว่าเด็กทารกบอกหวย เลขที่เด็กบอกนะคะเจ็ดเจ็ด เขาบอกว่างวดที่แล้วเนี่ยเขาได้ <coughs> สองตัวตรงเลยห้าเจ็ดเขาฝันเห็นเลขสีแดงนะคะงวดที่แล้วห้าเจ็ดวันนี้ก็ฝันว่าเด็กบอกเจ็ดเจ็ด ฝันต่อมาผู้หญิงฝันวันที่ยี่สิบเจ็ดฝันเห็นงูสีดำนอนขดเป็นเลขแปดเขาก็ถามงูว่าแปดเจ็ดเหรองูบอกว่า <coughs> แปดแปดสิไหนล่ะเลขเจ็ด ต่อมาผู้หญิงฝันวันอาทิตย์ที่ยี่สิบเจ็ดนะคะเขาบอกเขาฝันเห็นเลขสีแดงเลขหนึ่งแปดสาม คลิปนี้ก็มีฝันเพียงแค่นี้นะคะ อันนี้ปังได้ทำการย่อ ย่อเรื่องฝันเรื่องฝันทั้งหมดลงในกระดาษแผ่นนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะ ถ้าใครชอบก็ขยายหน้าจอแล้วก็เก็บแคปเก็บเอาไว้อ่านได้นะคะ มีเพื่อนๆถามว่า จะสรุปตัวเลขได้หรือยัง ถ้าถ้าถามว่าชอบเลขอะไร อันนี้มันจะซื้อติดไว้ทุกงวดก็คือปีพศ หกสามสามหกนะคะ แล้วงวดเนี้ย เอ่อ ปังชอบฝัน บัตรประชาชนพัง แล้วก็ตัวนี้ ที่ว่ามีคนเอาของสวยงาม มาตกแต่งบ้านให้ แล้วเขาบอกเขาเหมือนอยู่ในสวรรค์ อันนี้เด็กบอกเลขก็สามหกปีพศ พ่อทุบพื้นทำบ้านให้ใหม่ เอ่อ เลขนี้ไปเห็นมีคนฝันตัวเลขสีแดงหลายคน ห้าแปด งวดนี้นะ แล้วก็ตัวนี้คือคดีน้องชมพู่ หนึ่งร้อยสี่สิบสามวัน แล้วก็เด็กบอก เอ่อ จริงๆมีเลขที่ชอบอีกหลายตัวนะ เลขของย่าก็ซื้อติดไว้ มันจะเป็น ชอบเลขต่ำๆอ่ะ แบบหนึ่งสองสามสี่ห้างวดเนี้ย สามห้าก็มีคนฝันเยอะ ก็ ให้เพื่อนๆเลือกเอาแล้วกันเนาะ แต่ถามว่าถ้าปังชอบปังชอบหนึ่งสี่สามตัวเป็น เนี่ย สามหนึ่งสี่ เพราะว่า เดือนตุลาเป็นวันที่พ่อหลวง สวรรคตวันที่สิบสามตุลาคม และปังชอบเลขหนึ่งสี่ แล้วคดีน้องชมพู่ ปังก็เลยชอบเลขนี้กับปีพศ แล้วก็เลขนี้ที่คนฝันตัวเลขสีแดงเยอะ นะคะ อ้าว คลิปนี้พอแค่นี้นะคะ ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ